ครับสวัสดีครับผม พบกับจองแม่งแปร Riders นะครับผม We are Thailand We are Thailand กำลังจะไปเชียร์บอลไทยนะทุกคนนะนัดสุดท้ายรอบแรกเอ้ยรอบสองนะทุกคนนะ วันนี้มี ผลนะวันนี้มีผลแพ้ชนะเราก็จะได้ มีลุ้นไปรอบสาม วันนี้เจอสิงคโปร์ ในบ้าน กำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ราชมังคลานะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ารถติดขนาดไหนตอนนี้ ผมรีบเพราะว่าประตูเปิดห้าโมงเย็นนะตอนนี้ก็หกสี่โมงสิบห้าแล้ว ไม่รู้หลังรามจะรถจะติดขนาดไหนนะ เหมือนจะเข้าหลังรามไม่ได้แน่เลยถ้าทางเดียว จะเข้าหน้าหลังรามดีหรือไปหน้ารามดีวะ ถ้าหลังรามกลัวว่ามันจะเข้าประตูไม่ได้เดี๋ยวไปหน้ารามดีกว่า รถเริ่มหนาแน่นทุกคน รถเริ่มแน่นแล้ว
คนเอารถใหญ่มาฝั่งนี้คือติด
อ่ะ
นี่คือติดบอล
ติดบอลด้วยส่วนหนึ่ง ติดบอลด้วยส่วนเลิกงานด้วยส่วนหนึ่ง นี่จะไปหลังราม กลัวว่าจะติด ไม่กลัวติดหรอกกลัวว่าประตูมันแม่เข้า อืม เอาหน่าแม่
หนูนี่ก็ยังเก่าอยู่
อืม
พ่อเอาเสื้อที่ไหนมา
เสื้อถือ
ซื้อดิพ่อ
เออ
อ๋อนี่คือคือ
อืม
สิงโตใช่ไหม ใช่ไหม
ก็ได้อะ
ก็เลี้ยงสิงโต โอ้ไม่แดงเลย
หน้ารามรถก็ไม่ติดมากนะทุกคนนะ โอ้ shit
วันนี้มีดารามาปะ
ไม่รู้
นัดนี้นัดนัดสำคัญเหรอ
อืม
พ่อมาเป็นภาระ
อืม
ฮะ
อยากพามาอยู่แล้ว
ฮะ
ก็อยากพาเธอมาอยู่แล้วภาระอะไรหรอ
มาแล้วติด
ติดสิแม่
ไปบนไปไป ไปฝั่งอื่นไม่ได้
ไม่ได้รามคำแหงมีท่านเดียว
มันเป็นถนนเก่าอยู่เลย
ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว สนามกีฬาแห่งชาติ เราเลี้ยวข้างสอนอ
นี่เพื่อน
ติ่มไทยเหมือนกันเลยเด้อ
โอ้
ติ่มไทยมีหลายเวอร์ชันเด้อ
รอเลยอ่ะ
อ่าอย่าร้อนเด้อ
เออ ซื้อแน่ ซื้อ เอารถใหญ่มาก็แย่ โอ้โหซื้อเข้ามา
โอ้ยมึงจะเบียดทำไมเนี่ย โอ้ยพี่ พี่ไปตักทางเลยครับพี่
ไม่เห็นเพื่อนเลยอ่ะ
อ่าเตอร์นี่ ดูบอลครับ ครับผม
อ๋อ
ได้
พี่จะผ่านทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันต่อ ต่อทาง อ่ะ โอเค ถึงแล้วทุกคนมันจะขาดคนเยอะมาก โอเคตอนนี้แหละไม่น่ามีทุกคน ตอนนี้มาถึงหน้าสนามแล้วนะทุกคนนะ เราก็จะมาเจอกับป้ายไทยแลนด์นะ ไปถ่ายรูปกับไอ้ ไปถ่ายรูปกับช้างต่อ
กระจุยกระจายถล่มทลายแบบช้างกระทืบลงเราจะอยู่ข้างในไม่ว่าเช้าสายไม่ว่ากี่
ถ่ายรูปกับช้างนะ
บุกเข้าไปรบกันทักษณะตะโกนไทยแลนด์ให้กลางสนามจะลึกประตูนั้นด้วยบาทาในนามพญาอคตแต่กินหวานก็ต้องอดเปรี้ยวให้สัตว์ชาให้เป็นที่สำคัญที่สมกับที่ยืนหยัดมาอย่ายอมให้ใครหยามชาติช้างและสัตว์ราเพื่อเป็นที่ลูกหวานมันถึงเวลา
เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนนะ
ศึกออกสวัสดิ์งาน
ช้างศึกกอบอลคอช้างคอเดียวกันนะทุกคนนะ คอบอลคอช้าง ได้เสื้อ ได้เสื้อจากช้างสักทีขอบคุณครับ
แล้วมารับตั๋วได้ มารับตั๋วได้ ส่วนท่านใด จะแลกตั๋วเข้างาน เพียงแค่มีสมาชิก B Member สองร้อย คะแนนแลกได้ทันทีหน้างานค่ะ สองร้อย คะแนนแลกได้ทันทีหน้างานนะคะ
ไม่เล่นหลายรอบต้องยกเลิกใช่ไหม
อยากได้รับกับน้องคนไหนนะคะ เข้าคิวเตรียมนะ แล้วรับเสร็จขออย่างเดียว ให้อยู่ถ่ายรูปกับเราหนึ่งกลุ่มแค่นั้น คนที่หนึ่งสองสามสี่อ่ากระโดดเดินมาได้ค่ะเดินมาได้ค่ะ ใครอยากได้กระบองเข้าแถวก่อนนะจ๊ะ เดินมาอีกสองก้าวค่ะ เข้ามาชิดๆน้องได้ จะได้ใกล้ชิดลมหายใจ เออ มาค่ะ ใครอยากได้กระบองบีควิกนะจ๊ะ ชูหน่อยสาวๆกระบองบีควิกนะคะ ใครอยากได้กระบองบีควิกมาเข้าคิวได้เลยจ้า เอานะเอออ่ะใครอยากได้กระบองเราไม่ได้แจกลายเซ็นพิตตี้นะคะตัวเอง อยากได้แถวไหนมาเลยนะจ๊ะอ่ะกระจกมาเลยค่ะเข้าไปแล้วจ้ะนับหนึ่งถึงสิบนะคะแถวนี้ยังว่างอยู่เดินเต่าและชูนี้นะ ชูนะขอภาพนิ่งก่อนนะจ๊ะมองที่คนนี้นะคะ มองนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงฝั่งเนี้ยไปอยู่ด้านนู้นได้ไหมคะตัวเองที่รัก ที่รักไปอยู่ฝั่งนู้นหน่อยเออที่รักไปอยู่ฝั่งนู้นหน่อย พิตตี้เขาเหงาไปอยู่ฝั่งนู้นหน่อย เออไปอยู่ข้างพิตตี้เออชิดค่ะชิดค่ะ เด็กบังอ่ะมองไม่เห็นเด็กเด็กน้อยไปอยู่ด้านหน้ากับป้าลูกมา มาค่ะมาหาป้า เออ มานี่ลูกมานั่งนั่งมานอนตรงนี้เลยเออมาค่ะนั่งลงลูก เออจ้ะนอนนอนได้นอนได้นอนไหมเอาเปล่านอนแบบนี้ เออขอแก้วไหมลูก เออ พี่คะพื้นมันร้อนค่ะพี่ อ้าวโอเค ภาพนิ่งมองตรงนี้ก่อนนะคะชูบีควิกจ้า นิ่งนะคะ อ่ะมองกล้องนะจ๊ะเดี๋ยวเอาพี่ตุ๋มไปด้วยนะลูก อ้าวมองกล้องนะคะ หนึ่ง สองสาม อ้าวขอเฮนะคะกระบองบังใครก็ไม่รู้นะคะอย่าบังหน้าผู้บริหารเราก็พอนะคะเอาเฮนะหนึ่งสองสามเย้ และสุดท้ายค่ะทุกคนที่ถ่ายรูปในเฟรมนี้เอากระเป๋าไหม นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน บีควิกสโลแกนเราดูแลเต็มที่พร้อมเชียร์เต็มร้อยโอเคนะแล้วทำนี้ด้วย ดูแลเต็มที่พร้อมเชียร์เต็มร้อยเย้ แบบนี้พร้อมกันนะคะชิดก่อนค่ะพี่ชิด ทุกคนจะได้กระเป๋านะคะโอเคนะจ๊ะพร้อมนะคะ ดูแลเต็มที่พร้อมเชียร์เต็มร้อยเย้แบบนี้นะคะอ่ะหนึ่ง สองสาม อีกรอบหนึ่งขอดังกว่านี้ค่ะทุกคนเสียงมาว้าว เราต้องเชียร์
หัวใจ โอเค
ข้างเดียวก็ได้ครับแล้วแต่ชอบครับ
สติกเกอร์ ไทยแลนด์ตอนนี้อยู่หน้าประตูทางเข้าทุกคนนะ ก็รอเวลาเข้าจริงแล้วประตูเขาเปิดแล้วแหละประตูเขาเปิดแล้วนะ ประตูเขาเปิดแล้วแหละแต่ว่าเราแค่ยังไม่ได้เข้า
ว่าเป็นแฟนบอลสโมสรไหนในไทย
นี่ เขาเปิดให้เข้าแล้วนะแต่เราก็ยังไม่เข้าเฉยๆ ให้ดูบรรยากาศหน้าสนามก่อนนะทุกคนนะ บรรยากาศหน้าสนาม
เนี่ยไล่ตัวบ้านงาน
เข้าสนามกันดีกว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการตรวจค้นกระเป๋าของท่านนะครับสัมภาระนะครับก็ขอกรุณาให้ทุกท่านนะครับเปิดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตรวจสอบ
เดี๋ยวไม่มีที่นั่ง ไปเลือกชั้นสอง ไป ไป เดี๋ยวไม่มีที่นั่งไปฮะ
ต้อง
เดี๋ยวไม่มีที่นั่ง
หรือไม่นะครับส่วนจากขั้นตอนที่สี่นะครับท่านจะเจอพวกน้องๆสุนัขตำรวจนะครับ
ไปไปไป
วันนี้นะครับนำกำลังมานะครับทั้งหมด
โอเค
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นายนะครับที่มาร่วม
We are Thailand
โรงเรียนนะครับมาช่วยตรวจค้นวัตถุต้องสงสัยนะครับให้กับ
ไปไปไป
พ่อแม่พี่น้องก่อนเข้าสู่สนามนะครับน้องๆสุนัขตำรวจพวกนี้นะครับผ่านการฝึกฝนผ่านการอบรมผ่านการฝึกมาอย่างหนักนะครับเพื่อ
เปิดตัว อังกมึงเปิดเลย
นะครับ
ไปเลยเดี๋ยวลงมาใช่ไหม
ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่มากนะครับ
นี่ เราจะฮะ
พ่อแม่พี่น้อง
ของแม่ก็อยู่ในรูปไง
นะครับน้องๆสุนัขตำรวจพวกนี้นะครับท่าน
เออ มึงจะนึ่งเหรอ
กำลังใจเล็กน้อยด้วยการลูบหัวนะครับหรือเกาคางเขานะครับเขาก็จะได้มีกำลังใจในการทำหน้าที่นะครับ
โอเคไป เออของแม่จูงขึ้นมา ก็แม่ก็ขึ้นก่อนดิ
และหวังว่านะครับวันนี้นะครับนักกีฬาของทีมชาติไทยทุกคน
เออไม่ต้องจูง We are Thailand มีตั๋วโชว์ตั๋ว
เสียงของพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมกันส่งเสียงเชียร์ในสนามราชมังกีฬานะครับจะทำให้เรานะครับได้รับ ชมนะครับรับ ดูการแข่งขันฟุตบอล
โอเคโอเควางไว้เลยพี่ไม่เป็นไรขึ้นไปขึ้นไป
ความสุขและก็จะมีผลการแข่งขันนะครับอย่างที่พวกเราต้องการนะครับขอให้พวกเรานะครับช่วยกันทำหน้าที่กองเชียร์ที่ดีนะครับเชียร์อย่างสร้างสรรค์
ไม่ได้ก็ไม่ให้ไหม อ่า ข้างหลังมีแต่ของแถมของแจก
อันตรายกับผู้อื่นนะครับไม่ทำให้เกิด
ไม่มีอะไร ไป We are Thailand ไม่ถ่ายดิ
วุ่นวาย ขันนะครับก็ต้องขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องนะครับข้อ สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกับพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ ในการตรวจค้นนะครับก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสาธารณะเพื่อให้เกิด
ไปไป ไป
ความปลอดภัยกับทุกท่านนะครับในการรับชมรับเชียร์ฟุตบอลในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านให้ความร่วมมือนะครับถ้าเกิดท่านหลงลืมนะครับหรือว่า เพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่านำสิ่งผิดสิ่งต้องห้ามหรือสิ่งผิดกฎหมายติดตัวมานะครับบริเวณก่อนทางเข้าประตูวัดครูก็จะมีถุงขยะอยู่นะครับขอให้ท่านรีบหยิบออกจากกระเป๋านะครับหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทุกท่านขอบพระคุณครับ
มึงโดนตรวจไหมวันนี้โดนตรวจอีกไหม โดนค้นอีกไหมวันนี้ ทำมาแล้วไอ้ยังยังไร เข้ามาแล้วได้ใบกันได้แม่ได้ใครดูดิ ได้ตั๋วใบนึงทุกคน ก็ของเราอยู่โซน E นะครับทุกคนนะอยู่โซน E สอง W สอง นะเดี๋ยวเข้าไปทางด้านซ้ายเลี้ยวซ้ายนะทุกคนนะ นี่ เข้ามาด้านในแล้ว โอ้ตรวจเข้มมากทุกคนก็ตรวจเข้มมากเลย
E หนึ่ง E สอง E สามนะคะเดินตรงอีกนิดนึงนะคะประตูถัดไปเลยนะคะ E หนึ่ง E สอง E สามนะคะประตูถัดไปนะคะ
เนี่ย นี่อะไร E สอง E สามเข้าได้ปะ
สอง E สามนะคะ
E สอง E สามเข้าได้
นะคะประตูถัดไปนะคะ E หนึ่ง E สอง E สามประตูถัดไปเลยค่ะ
แม่เปิดตัวอีกทีนึงฮะ มีเออ อ้าวไม่มีได้มีสายชาร์จอุปกรณ์ มือถือ ไม่มีอะไร
โอเคครับผมขอบคุณ
ก็ตรวจอีกรอบนะทุกคน ตรวจแล้วก็ผ่านแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ลอกเลยนะคะ ใช้เป็นบัตร e-ticket ออนไลน์หรือบัตรกระดาษนะคะ
ก็ตรวจอีกรอบหนึ่งทุกคน โอเค E สอง E สาม ท่านไหนวะเนี่ย เอาได้สิเอาได้ตุกล้างเหรอ เลี้ยงน้ำนะทุกคนนะ อ่าน้ำแร่ธรรมชาติยี่สิบบาทนะทุกคนนะเอาเอาเอสสองแก้วแล้วก็น้ำเปล่าแก้วนึง นี่ก็น้ำเปล่าแก้วนึง
เจ็ดสิบบาทค่ะ
อ่าโอเค เฮ้ยน้ำเปล่าขวด เอาขวดก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะต้องเป็นแก้วอย่างเดียว
อ่าโอเคโอเค แก้วแก้วหัวมันนะ ต้องแก้วอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็บังคับแก้วอย่างเดียวทุกคน
สี่สี่แก้ว สี่แก้วนะ
ชั้นสองพอชั้นสองพอ เลิกชั้นสองพอไม่สูงมากนะทุกคนนะ จัดไปสี่ศูนย์นะนี่สี่ศูนย์แน่นอน ทุกคน โอ้เหนื่อย ฮะ
ขออนุญาตดูหัวหน่อย
อ้าว เขาขึ้นมาไล่ก็ไล่มาชั้นสอง ส่วนรวมแอร์เอเชียอยากให้คนไทยใส่ใจเรื่องเวลา ข้ามมาด้านไหนทุกคนข้ามมาด้านในแล้ว สนามทุกคนอยู่บนสุดเลย นี่ โอ้ ชั้นสองเต็มหมด
เข้ามาตอนไหนพี่เต็มเลยผมมาไวแล้วนะจริง
เออใช่แล้วก็จองด้วยนะ
จริง
มีจองด้วย
เต็มเลย ขนาดผมมาไวแล้วนะ
เออก็จองด้วยไม่เป็นไรช่างมัน หลังรถนี่มีไหม เอ้ยดูสีหน้าดิคนชนะแต่สีหน้าแบบนี้ทุกคน
ไปต่อไม่ไหวเลย
นี่บรรยากาศ บรรยากาศหลังเกมจบ บรรยากาศหลังเกมจบทุกคน ได้เสียดาย หมดแรงจะเดิน หมดแรง ชนะแต่ตกรอบหมดแรง
ลงใหม่ลงใหม่เล่นดีเล่นดีขึ้นมาเล่นดี เปลี่ยนตัวเล่นดี
เอาซิโก้ดิว่าหลังต้นมาเลย โก้นี่ดีนี่
คัดบอลโลกหมดแล้วแต่ก็อะไรอ่ะ นี่ก็แก้วไปตกบอลแล้วเนาะ ตุ้งเลย นี่อันนี้โอ้มากันคนปีนี่
เอา
ล้น
พี่ ลงไปไงดีนะเพื่อน
ไปดาเปลี่ยนแล้ว ดาเปลี่ยนแล้ว นั่นไม่อย่าเที่ยวปลูกนั้น
ไม่ได้ ครับอย่างไรเขียใจแต่ก็เชียร์กันต่อไป ยังไงก็เชียร์ไทยในสายเลือดนะทุกคนนะ เจอกันครั้งหน้าราชมังคลา นี่นะทุกคนนะบรรยากาศ หลังจบ เกมหน้าสนามนะทุกคนนะ เกม เซ็งเซ็งเซ็ง นะฮะ อะไรนะ เออ กลับกัน ก็ไม่เป็นไร โอกาสหน้าว่ากันใหม่ อีกสี่ปีหน้าว่ากันใหม่งั้นก็กลับบ้านกันทุกคน
ใส่ไปนี้
ชนะแต่ไม่ได้ไปต่อโอ้ยเสียดายยังเสียดายอยู่ทุกคนเอ้ย อีกลูกเดียวเอง
เพราะอะไรวะงง
เพราะเขามาชนะในบ้านเราไง
ฮะ
เขามาชนะในบ้านเราจีนอ่ะ
อะไรนะ
จีนมันมาชนะเราในบ้าน
แล้วมันไปแข่งที่ไหน
มาแข่งที่วันก่อนไง
แข่งที่ไหนนะ
ก็ที่มาแข่งนัดแรกไงชนะในบ้านเราไป
เหรอ
อืม
แล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับเกาหลี
ก็มันมาชนะเราในบ้านไง แต่เกาหลียิงน้อยไปวันนี้
ถ้าเกาหลีชนะ
เกาหลีชนะแต่มันยิงเม็ดเดียวน่าจะยิงสองเม็ดอะไรเราได้เข้าเลย โอเค คลิปนี้ก็ พาทุกคนมาดูบรรยากาศ ฟุตบอลไทยเตะนะ รอบคัดเลือกบอลโลกก็ไม่เป็นไร ถึงชนะแต่เราไม่ได้ไปต่อก็ไม่เป็นไรว่ากันใหม่โอกาสหน้านะทุกคนนะ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม กลับบ้านไปนอนกันต่อทุกคนพักผ่อนเอาใหม่เอาใหม่